วิโอเลตสู้ราคาอย่างอารมณ์ดีจนลินซี่ต้องตอแยถามอีกครั้ง มิสทำอะไรกับโรลส์รอยซ์คันนั้นคะ เลขาสาวกระซิบถาม ทว่าวิโอเลตกลับทำเป็นหูทวนลมไม่ตอบคำถาม หนำซ้ำยังฮัมเพลงเบาๆ จนเลขาสาวอดหมั่นไส้ไม่ได้ หยุดทำทองไม่รู้ร้อนค่ะ หวังว่าอะไรก็ตามที่มิสทำคงไม่เกินไปนะคะ ไม่เกินไปหรอกเลน ฉันว่าองศานั้นพอดีสุดๆไปเลย มิส ลินซี่เสียงสูงพร้อมถลึงตาใส่คนเป็นนาย เอานะเดี๋ยวออกไปดูเองละกัน แต่บอกไว้ก่อนเลยนะ ถ้าเรื่องนี้จะมีคนผิดแล้วก็นายผู้ดีปากร้ายคนนั้นแหละ วิโอเลตพูดพร้อมยักไหล่ ให้ตายเถอะงานนี้พังอีกแล้ว ลินซี่พูดแล้วกอกตา รถโรลส์รอยซ์คันนั้นดูเหมือนจะมีปัญหาหนักจริงๆ เพราะพิธีกรคนเดิมกำลังประกาศซ้ำอีกครั้ง ประกาศอีกครั้งครับ ท่านใดเป็นเจ้าของรถยนต์โรลส์รอยซ์สีดำ ทะเบียน GBQ 7198 กรุณาออกไปพบสกอตแลนด์ยาร์ดด้านหน้าอาคาร รถของคุณกำลังสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับอาคารขายของที่ระลึกทางด้านข้างครับ สิ้นเสียงประกาศของพิธีกร สองหนุ่มเจ้านายเลขามั่นใจแล้วว่ารถยนต์โรลส์รอยซ์ที่กำลังก่อปัญหาคือรถของพวกเขา แดนออกไปเถอะดูเหมือนเป็นรถเราแน่ที่กำลังสร้างปัญหา แบรนดอนพูด นั่นสิครับ แล้วคนขับรถหายหัวไปไหน เลขาหนุ่มพึมพำอย่างไม่สบอารมณ์แล้วหันไปถามเจ้านายหนุ่มอีกครั้ง แน่ใจเหรอครับคุณฟลินต์ว่าจะให้ผมออกไป ถ้าพลาดนิดเดียวเราอาจจะแพ้นะครับ ดูก็รู้ว่าซินเดอเรลล่าของคุณ เธอเชี่ยวชาญ ผมเอาอยู่คุณไปเถอะ แบรนดอนยืนยัน เออเออแต่ว่าแดนนี่ลังเลอดเป็นห่วงไม่ได้ ขณะที่สองหนุ่มเจ้านายเลขากำลังปรึกษากัน เสียงพิธีกรก็ดังขึ้นอีกครั้ง ราคาเปิดมาแล้ว คุณสุภาพบุรุษจะสู้ราคาต่อไหมครับ ทว่าแบรนดอนไม่ได้ยินเสียงของพิธีกร เพราะเขากำลังคุยกับแดนนี่ คุณสุภาพบุรุษครับ จะสู้ราคาไหมครับ พิธีกรถามอีกครั้ง ครับ สู้ครับ แบรนดอนรีบตอบพิธีกรแล้วหันไปสั่งเลขาหนุ่มอีกครั้ง ไปเถอะแดน ไปดูให้แน่ว่าเกิดอะไรขึ้น เขาสั่ง ครับบอส แดนนี่ตอบรับแล้วรีบออกไปตามคำสั่งของเจ้านาย
แบรนดอนถอนหายใจอย่างหงุดหงิด ท่าทางวอกแวกเสียสมาธิของเขาทำให้บิโอเลตยิ้มกริ่ม การประมูลเป็นไปอย่างเข้มข้น เสียงพิธีกรคนเดิมประกาศย้ำ พร้อมทั้งเตือนกฎกติกาเมื่อถึงช่วงเวลาสำคัญ เอาละครับ ช่วงวินาทีสุดท้ายแห่งการประมูลก็มาถึง ทั้งคู่มีเวลาเพียง 5 วินาทีเท่านั้นเพื่อสู้ราคา ถ้าเสนอราคาไม่ทันเวลา เสียงเคาะไม้ของกรรมการดังขึ้นก่อน ผู้เสนอราคาก่อนน่าจะชนะ แล้วได้เพชรเลอค่าเม็ดนี้ไปครอบครอง ผู้แข่งขันทั้งสองเข้าใจตรงกันนะครับ แบรนดอนถอนหายใจ มือเรียวขีดขีดเขียนเขียนบนกระดาษ ก่อนจะฟันธงราคาออกไป 97 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ เขาคำนวณว่าราคานี้ไม่ทำให้ขาดทุน ถ้าเทียบกับสถิติราคากลางที่ขายได้ครั้งที่แล้ว แต่เขาลืมข้อมูลราคาโดยละเอียด จึงอาศัยเพียงสิ่งที่พอจำได้คร่าวๆ คุณสุภาพสตรีสู้ไหมครับ พิธีกรเอ่ยถามวิโอเลต สู้ค่ะ 99 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เธอตอบ ทว่าน้ำเสียงเนิบช้าใจเย็นของวิโอเลตทำให้คนฟังแปลกใจ แบรนดอนขมวดคิ้วนิ่วหน้า เธอเพิ่งให้ราคาสูงกว่าราคากลาง เขาจับจ้องคู่ต่อสู้ตัวเล็กอย่างครุ่นคิด ซึ่งเป็นขณะเดียวกับที่แดนนี่ส่งข้อความเข้ามา รูปภาพที่ปรากฏบนหน้าจอ iPad ทำให้แบรนดอนตาเบิกกว้าง เพราะมันคือรูปภาพรถยนต์โรลส์รอยซ์ลงไปอยู่หน้าอาคารขายของที่ระลึก อัดก๊อปปี้กับแผงกระจกหน้าร้านแตกละเอียดพังยับเยิน ความตกใจทำให้แบรนดอนลืมไปว่ากำลังสู้ราคาประมูล ปัง เสียงเคาะไม้ของกรรมการเรียกสติของเขากลับมา ทว่าช้าไป เพราะมันคือการเคาะไม้ขาย สรุปขายครับ ขายให้กับสุภาพสตรีหน้าตาดีจากสหรัฐอเมริกาท่านนี้ครับ มารับเพชรของคุณไปเลย พิธีกรประกาศ พร้อมผายมือไปทางวีโอเลตเหล่านักธุรกิจต่างปรบมือและมองเธอเป็นตาเดียว แน่นอนว่า แบรนดอนจ้องเธอตาไม่กระพริบเช่นกัน ลิน เราชนะแล้ว วีโอเลตยิ้มกว้าง ใครจะเก่งกว่ามิสของฉันล่ะคะ ลินซี่พูดแล้วสวมกอดเจ้านาย ให้ตายเถอะ แบรนดอนเค้นเสียงต่ำจากลำคอ แล้วเดินเลี่ยงออกไปอย่างหงุดหงิด ไม่อยากอยู่ยินดีกับคนชนะ